ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ เป็นวันจันทร์ ที่ สามสิบ อีกหนึ่งวันนะครับเข้าดาว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี หกแปด นะครับ <coughs> สำหรับเช้านี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ มีน้ำค้าง นิดหน่อย ตอนเช้าๆดูต้นทุเรียนก็จะออกเฉาๆนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากอากาศค่อนข้างเย็น นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ <coughs> ขอไป ผมได้สั่งซื้อนะครับที่ผมได้แชร์ใน คลิปหลายๆคลิปว่าช่วงฤดูหนาวนะครับไม่ไม่ควรที่จะใส่ ปุ๋ยเคมีหรืออาหารที่เป็นเคมีทาง ทางใบนะครับ คราวที่แล้วนะครับผมก็ใส่ลงไป แปดสามสี่นะครับแปดสามสี่ยิงน้ำอยู่ก็ยังไม่อยู่นะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ย ขอบใบก็ยังไม่อยู่แปดสามสี่ ก็ปลายใบบ้างอะไรบ้างนะครับ พอไหม้แล้วก็เชื้อราก็จะเข้าซ้ำอีกนะครับ ก็เลยงดนะครับอัดน้ำไปสองหัวเปลี่ยนหัวเหวี่ยง ทั้งสองหัวอัดเต็มที่ นะครับ ก็ผ่านไปประมาณสักสิบวันนะครับ พอเราควบคุมน้ำได้นะครับก็เลย มียอดอ่อนๆอย่างนี้นะครับ มียอดก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับที่ได้ คือยอดใหม่มาในช่วงฤดูหนาวนะครับ และพอมียอดอ่อนนะครับสิ่งที่จะเสริมเติมให้ให้ปุ๋ยไม่ได้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป นะครับแล้วก็บังเอิญว่าไปเจอตัวนี้นะครับก็เลยเพื่อที่จะให้มาปรับ ค่าดินด้วยอะมิโนฮิวมิกฟูวิกอะมิโนนะครับมีด้วยกันสามอย่าง นะครับมีฮิวมิกฟูวิกอะมิโนนะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้นิดนึงตัวนี้ได้รับคำแนะนำจาก สวนพลอยสุวรรณนะครับ เป็นสิงโตน้ำเงิน นะครับ เป็นส่วนผสมของฮิวมิก ฟูวิกและอะมิโนมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับก็เลยจะมาปรับนะครับสภาพดินด้วยแล้วก็ให้อะมิโนในส่วนใบด้วยนะครับยอดอ่อนด้วยนะครับซึ่งเป็นยอดที่เขากำลังต้องการ ฮิวมิกฟูวิกและอะมิโนนะครับ ก็หลังจากที่ใส่ อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วแต่สัปดาห์นี้นะครับ ก็จะใส่ สาร ที่เป็นฮิวมิกฟูวิกอะมิโนเพื่อปรับสภาพดินด้วยนะครับ เพื่อเสริมเติมให้ดินร่วนซุยโฟน้ำโฟอากาศแล้วก็มีอะมิโนเพื่อไปเลี้ยงยอดนะครับผมจะทำการทดลองตัวนี้นะครับยี่สิบห้ากิโลนะครับจริงๆนั้นสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่รวมกับ ค่าขนส่งนะครับก็ประมาณสัก ห้าหกร้อยค่อนข้างแพงอยู่นะครับหกร้อยบาทนะครับค่าขนส่งก็แพงเพราะว่ามันอยู่ที่น้ำหนักนะครับน้ำหนักเยอะก็จะแพงนะครับแต่ก็ลองตัดสินใจดูนะครับแล้วก็ที่เหลือรู้สึกว่าตั้งแต่ใส่ปุ๋ยแปดสามสี่นะครับก็ถอด ยอดเกือบทุกต้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ที่สังเกตก็คือยอดจะไม่ใหญ่นะครับ ยอดจะไม่อวบนะครับ คือไม่เหมือนกับฤดูฝนนะครับเนี่ยยอด นะครับ ก็ถือว่าออกมายาวอยู่ แต่ยอดไม่อวบนะครับ ไม่อวบมาก แต่ถ้าออกมาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้ถ้าลมไม่แรงนะครับ ก็จะฉีดในเรื่องของยาเพลี้ยนะครับ ยาแมลงยาหนอน <coughs> เพราะว่าเว้นมาสิบห้าวันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองนะครับ ในส่วนแล้วก็จะทำการสังเกตกรณีที่ใบที่ใบเพเขาจะเป็นแบบไหนอย่างไร เมื่อ สิบ วัน สิบห้า วันผ่านไปเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ โดยเฉพาะเราจะโฟกัสตรงที่มียอดอ่อนแบบนี้ พอให้ฮิวมิกฟูวิกนะครับ ใส่ลงไปมีอะมิโนด้วย ลดน้ำไปสักสองสัปดาห์นะครับ สิบห้า วัน ผลจะมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไร ใบมันจะเขียวอย่างที่เขาว่าจริงหรือไม่นะครับ แล้วมันจะทำปฏิกิริยาตอบรับมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็คงจะเป็น ประสบการณ์แล้วก็จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่ากรณีที่ ยอด ถอดอย่างนี้นะครับ แล้วมีใบอ่อนด้วยใบดาบด้วยนะครับ แล้วก็ ใบเพก็มีนะครับประปราย เพราะฉะนั้นใส่ลงไปแล้วจะมีความแตกต่างหรือไม่ ใบจะเขียวเข้มไหม หรือยอดมันจะยาวกว่าเดิมไหม หรือมันจะแทงยอดซ้ำซ้ำมาอีก หรือแบบไหนอย่างไรนะครับ จากการที่ ทำการทดลองก็จะแชร์ประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่ได้ทำไปให้กับเพื่อนสมาชิก เพื่อที่จะปรับนะครับ เพื่อที่เพื่อจะได้เป็น แนวทางที่ทำให้ทุเรียนนั้นอาจจะมีโอกาสสวยงาม สวยงามหรือไม่สวยงามตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันที่นอกเหนือจากที่ไม่ใส่แค่ไหนอย่างไร มีอยู่ สามสี่ ต้นที่ผมจะไม่ใส่นะครับ ผมจะไม่ใส่ ผมจะไม่ใส่เพื่อทำการเปรียบเทียบดูว่าจะมีความต่างหรือไม่นะครับ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ